สวัสดีครับพบกับครูแอ้มนะครับ ก็การเรียนมันต้องเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางนะครับที่นักเรียนจะติดต่อและรับชมในการเรียนแบบวิดีโอ on demand นั้นนะครับนักเรียนก็ติดตามได้ใน YouTube เพจครูแอ้ม นะครับหรือจะอีกช่องทางนะครับก็เป็นทาง YouTube เหมือนกันก็คือ YouTube ของคลังสื่อโรงเรียนวัดนางคุ้มหรือจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับก็คือเพจชื่อว่าโรงเรียนวัดนางคุ้มนะครับหรือเพจของครูก็คือเพจครูแอ้มนะครับนักเรียนสามารถรับชมวิดีโอ on demand เหล่านี้ได้นะครับแล้วพบกันครับ ครับมาในส่วนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับในเนื้อเรื่องถัดมาก็เป็นเรื่องของกฎหมายกับการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ มาดูความหมายและความสำคัญของกฎหมายนะครับความสำคัญของกฎหมายข้อแรกเลยคือกฎหมายเนี่ยจะเป็นระเบียบ นะครับที่สร้างความสงบสุข สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่สังคมและประเทศชาตินะครับ2ทำให้ประเทศชาติเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วและ3เป็นหลักในการจัดระเบียบการดำเนินชีวิตแก่ประชาชน นะครับมาดูในส่วนของกระบวนการตรากฎหมายอันแรกจะเป็นในส่วนของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับกฎหมายที่ตราขึ้นในรูปแบบของพระราชบัญญัติเนี่ยเป็นในเรื่องของการกำหนดรายละเอียดกฎเกณฑ์สำคัญเพิ่มเติมจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญคือตัวรัฐธรรมนูญหลักเนี่ยมันไม่สามารถให้รายละเอียดได้เยอะมากนะครับมันเลยต้องมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของกระบวนการตรากฎหมายนะครับก็ต้องมีผู้เสนอนะครับมีคณะรัฐมนตรีมีสสมีสสหรือสวมีศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาแล้วก็องค์กรอิสระ นะครับผู้เสนอเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีก็ต้องโดยข้อเสนอแนะของศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้อง นะครับรวมถึงสส และจำนวนสมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดนะครับ มาดูในส่วนของกฎหมายถัดมาก็คือพระราชบัญญัติหรือเราเรียกว่าพรบพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายลำดับศักดิ์รองจากกฎหมายรัฐธรรมนูญตราขึ้นบังคับใช้โดยคำแนะนำและความเห็นชอบของรัฐสภา พระมหากษัตริย์จะทรงลงพระปรมาภิไธยในราชกิจจานุเบกษาราชกิจจานุเบกษาคือหนังสือของทางราชการนะครับที่ไว้ใช้ประกาศนะครับกฎหมายของทางราชการนะครับยกตัวอย่างเช่นพระราชบัญญัติประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ นะครับ รัฐธรรมนูญนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของรัฐธรรมนูญปี 250 นะครับก็มีคณะรัฐมนตรีผู้เสนอสมาชิกสภาผู้แทนผู้เสนอศาลองค์กรอิสระผู้เสนอรวมถึงประชาชนเองก็มีสิทธิ์นะครับในการเสนอกฎหมายต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า 10,000 คนนะครับ นะ ในส่วนของประชาชนเนี่ยจะร่างพระราชบัญญัติเฉพาะในหมวด 3 และหมวด 5 ของรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับและในหมวดอื่นๆก็จะเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศาลและองค์กรอิสระนะครับรัฐสภาก็จะประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเห็นชอบนายกก็ทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์ทรงลงพระบรมพิไทยแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนี่คือกระบวนการการตรากฎหมายคร่าวๆนะครับในส่วนของ กระบวนการร่างพระราชบัญญัติเนี่ยก็จะเป็นวาระวาระไปนะครับวาระที่1คือขั้นรับหลักการเมื่อลงพิจารณาว่ารับหรือไม่นั้น ผู้เสนอก็ต้องชี้แจงหลักการสภาก็ทำหน้าที่อภิปรายผู้เสนอร่างก็ต้องตอบคำชี้แจงนะครับเมื่อประธานสภาขอมติจากที่ประชุม รับหรือไม่รับหลักการเมื่อพิจารณาเสร็จก็ทำรายงานส่งต่อสภาและเข้าสู่การพิจารณาของสภา ครับในส่วนของวาระที่2ก็คือขั้นของพิจารณารายละเอียดของพระราชบัญญัตินะครับโดยพิจารณาของคณะกรรมการกรรมาธิการเต็มสภาในกรณีเร่งด่วนนะครับมอบหมายให้คณะกรรมการหรือคณะหนึ่งคณะใดเป็นผู้พิจารณา นะครับวาระที่3นี้ก็สำคัญคือขั้นที่ลงมติหรือ ขั้นเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนั่นเองนะครับถ้าเห็นชอบก็ไปสู่วุฒิสภาหรือสวถ้าไม่เห็นชอบร่างนี้ก็ตกไปนะครับ ในเรื่องของการพิจารณาในของวุฒิสภาหรือสวนะครับเมื่อมีการเห็นชอบนายกก็นำขึ้นทูลเกล้านะครับพระมหากษัตริย์ก็ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็มีผลบังคับใช้ออกมาแต่ถ้าสมมุติไม่เห็นชอบนะครับวุฒิสภายับยั้งส่งคืน แล้วก็ให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไปดำเนินการมานะครับ ในส่วนของการที่ ไม่เห็นชอบและให้มีการแก้ไขนะครับก็ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมไปยังสภาผู้แทนราษฎร นะครับเมื่อยังไม่เห็นชอบอีกก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งและทั้งสองสภาเห็นชอบก็ถึงจะนำ ขึ้นทูลเกล้าถวายแต่สมมติในกรณีสภาผู้แทนราษฎรรับทราบและเห็นชอบนะครับนายกก็สามารถที่จะนำขึ้นทูลเกล้าได้เลยนะครับพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาอันนี้ก็เป็นเหมือนแม่น้ำสองสายนะครับถึงแม้สายนี้มันจะอ้อมไปหน่อยแต่สุดท้ายแล้วถ้าเห็นชอบมีการแก้ไขและเห็นชอบสุดท้ายก็บังคับใช้ออกมานะครับ ในส่วนของพระราชกำหนดนะครับลักษณะสำคัญนะครับก็คือเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรีหรือฝ่ายบริหารเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อใช้ในการรักษาความปลอดภัยของประเทศจำไว้แล้วนะถ้าเป็นพระราชกำหนดหรือพรกเนี่ย จะเป็นเรื่องของ กรณีฉุกเฉินนะครับผู้เสนอก็คือถึงคณะรัฐมนตรีนะครับในส่วนของ จัดทำพรกเนี่ยคือคณะกรรมการกฤษฎีกาหรือหน่วยงานความมั่นคงหรือหน่วยงานด้านภาษีอากรเนี่ยเป็นการจัดทำร่างพรกเสนอรองนายกรัฐมนตรีและรองนายกก็เสนอไปที่นายกนายกเสนอไปให้ครม.หรือคณะรัฐมนตรีพิจารณาและเมื่อครม.คณะรัฐมนตรีพิจารณาก็ส่งไปให้นายกนายกก็จะส่งให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วก็บังคับใช้ออกมานะครับครม.เนี่ยเสนอพรกเนี่ยต่อรัฐสภานะครับถามว่าทำไมพอบังคับใช้แล้วพรกนี้จะต้องเปลี่ยน ให้เป็นพรบนะครับก็คือมันใช้กรณีฉุกเฉินมันไม่หมายว่ามันจะเป็นกฎหมายชุดตลอดไปมันต้องมีการเสนอร่างนี้ให้ครม.เสนอพรกต่อรัฐสภาถ้าอนุมัติก็จะบังคับใช้เป็นพรบแต่ถ้าพรกนี้ไม่อนุมัติพรกก็ตกไปก็จะไม่มีผลบังคับใช้อีกนะครับ ในส่วนของพระราชกฤษฎีกาหรือย่อว่าพรด ลักษณะสำคัญก็คือเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรีหรือฝ่ายบริหาร มีฐานะการบังคับใช้ที่ต่ำกว่าพระราชบัญญัติและพระราชกำหนด การออกพระราชกฤษฎีกาจะต้องมีกฎหมายประเภทพระราชบัญญัติพระราชกำหนดรัฐธรรมนูญให้อำนาจไว้ผู้เสนอก็คือคณะรัฐมนตรีเมื่อคณะรัฐมนตรีให้ความชอบก็สามารถใช้บังคับและไม่ต้องนำสู่ที่ประชุมสภาเพื่อขอความเห็นชอบนะครับ กฎกระทรวงลักษณะสำคัญก็คือเป็นบทบัญญัติที่รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาออกโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดเมื่อออกแล้วก็สามารถใช้บังคับทันทีมีฐานะรองจากพระราชกฤษฎีกาหรือพรดนั่นเอง นะครับผู้เสนอก็คือรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงนั้น ถัดมาข้อบัญญัติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งนะครับตราขึ้นเช่นเทศบัญญัติข้อบัญญัติองค์กรบริหารส่วนจังหวัด ข้อบัญญัติองค์กรบริหารส่วนตำบล ข้อบัญญัติกรุงเทพหรือข้อบัญญัติเมืองพัทยานะครับผู้เสนอก็คือผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกท้องถิ่นหรือก็คือราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในท้องถิ่นนั้นดูในส่วนของกฎหมายแพ่งที่เกี่ยวกับความสามารถของผู้เยาว์นะครับคือนักเรียนเนี่ยถึงแม้ว่านักเรียนจะเป็นผู้เยาว์เนี่ยก็มีนิติกรรมบางอย่างที่เรียนสามารถกระทำได้โดยตนเองโดยที่ไม่ต้องได้รับการยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก็คือผู้ปกครอง นะครับมาดูในส่วนข้อ1การกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิทธินะครับ หรือเพื่อเป็นการหลุดพ้นจากหน้าที่อันหนึ่งอันใดเพื่อเป็นกิจการนะครับแก่ประโยชน์ฝ่ายผู้เยาว์ฝ่ายเดียวไม่มีทางเสียเนี่ยเช่นรับทรัพย์สินของผู้อื่นโดยไม่มีข้อผูกมัดหรือเงื่อนไขใดๆหรือการรับปลดหนี้เป็นต้นนะครับหรือ กิจการอะไรก็ได้ที่ทำเฉพาะตัวเช่นการรับรองบุตรนะครับผู้เยาว์สามารถทำได้ มาดู นะครับในส่วนกฎหมายที่เราไม่ต้องได้รับการยินยอมเลยเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับก็คือหลักเกณฑ์ในเรื่องของการขอมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็คือต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่7ปีถึง70ปีบริบูรณ์แล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับผู้ที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับทั้งนี้เพราะมีบัตรประจำตัวอื่นตามกฎหมายที่กำหนดแล้วก็คือภิกษุสามเณร การขอมีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยต้องยื่นขอต่อพนักงานเจ้าที่ภายในระยะเวลา 60 วันนะครับนับตั้งแต่วันที่อายุครบ 7 ปีบริบูรณ์หรือวันที่รับสัญชาติไทย การขอเปลี่ยนบัตรใหม่นะครับยื่นคำขอต่อพนักงานภายใน 60 วันนับตั้งแต่ที่วันที่บัตรหายชำรุดหรือหมดอายุหรือแก้ไขชื่อตัวเองชื่อสกุลหรือชื่อตัวหรือชื่อสกุลในทะเบียนบ้านนะครับ กฎหมายเกี่ยวกับการหมั้นนะครับการหมั้นคือการทำสัญญาระหว่างหญิงกับชายว่าจะสมรสกันในอนาคตทีนี้เมื่อเกิดการหมั้นแล้วถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดสัญญาอีกฝ่ายหนึ่งก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าทดแทนได้ ของหมั้นก็คือฝ่ายชายเนี่ยจะเป็นคนมอบให้แก่ฝ่ายหญิงเพื่อเป็นหลักฐานของการหมั้นและเป็นการประกันว่าในอนาคตจะทำการสมรสนะครับโดยของหมั้นจะเป็นสิทธิของฝ่ายหญิงสินสอดคือทรัพย์สินที่ฝ่ายชายมอบให้แก่บิดามารดาหรือผู้ปกครองของฝ่ายหญิงเพื่อเป็นการตอบแทนในการสมรส เงื่อนไขการหมั้นนะครับการจะหมั้นได้เนี่ยชายหญิงต้องมีอายุครบ17ปีบริบูรณ์นะครับผู้เยาว์จะทำการหมั้นต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดา นะครับการหมั้นต้องไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหมายความว่าไงเช่นคือผู้หญิงผู้ชายไม่รู้จักกันอยู่ดีจะมาให้หมั้นกันโดยใช้กำลังบังคับขู่เข็ญอันนี้เป็นไปไม่ได้ ถัดมาฝ่ายชายต้องส่งมอบของหมั้นแก่หญิง ในเรื่องของการสมรสนะครับการสมรสคือการทำสัญญาระหว่างชายหญิงว่าจะอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่เกี่ยวข้องชู้สาวกับคนอื่นก็คือต้องมีการสมรสและผลของการสมรสจะสมบูรณ์ก็คือจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย นะครับในส่วนของการสิ้นสุดการสมรสก็คือเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิตจดทะเบียนหย่าหรือเมื่อศาลพิพากษาให้การสมรสเป็นโมฆะ นะครับเงื่อนไขของการสมรสก็คือชายหญิงต้องมีอายุครบ17ปีบริบูรณ์เช่นเดียวกันชายหรือหญิงต้องไม่เป็นพี่น้องร่วมสายโลหิต ชายหรือหญิงต้องไม่เป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถหรือวิกลจริตและชายหรือหญิงจะกระทำสมรส ในขณะที่ตนมีคู่สมรสอยู่แล้วไม่ได้ แต่มันก็มีกรณีอย่างนี้นะครับที่ว่าแต่งงานกันสมรสกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสและในอนาคตเกิดเหตุการณ์ว่าไม่จะว่าชายหรือหญิงเขาแอบไปจด แต่งงานใหม่แล้วเขาจดทะเบียนสมรสนะครับเพราะฉะนั้นครูเลยแนะนำว่าในอนาคตการจดทะเบียนสมรสในการแต่งงานเนี่ยถือว่าสำคัญมากที่สุดนะครับ หมายเกี่ยวกับมรดกทายาทตามกฎหมายเนี่ยก็จะมีทายาทโดยธรรมกับทายาทโดยพินัยกรรมในส่วนของทายาทโดยธรรมก็คือผู้สืบสันดานผู้สืบสันดานคือใครผู้สืบสันดานก็คือลูกนะครับถัดมาลำดับถัดมาโดยธรรมก็คือบิดามารดานะครับของเจ้าของ มรดก ถัดมาก็คือพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกันถัดมาก็คือพี่น้องที่ร่วมแค่บิดาหรือมารดา นะครับถัดมาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับส่วนทายาทโดยพินัยกรรมเนี่ยก็คือเป็นกรณีที่เจ้าของมรดกเขาจะระบุชื่อให้รับมรดกตามพินัยกรรม นะครับจริงๆแล้วทายาทโดยธรรมก็มีสิทธิ์ที่จะได้มรดกทางพินัยกรรมเช่นเดียวกันเช่นบอกยกให้ลูกแต่เพียงผู้เดียวไม่ให้ใครอันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่ง นะครับคู่สมรสที่จดทะเบียนกับทายาทโดยชอบธรรมก็จะมีสิทธิ์ในการรับมรดกเสมือนผู้สืบสันดาน นะครับเช่นเรามีลูกชายแล้วมอบมรดกให้ลูกชายเราภรรยาเขาก็มีสิทธิ์รับนะครับเสมือนผู้สืบสันดานเช่นเดียวกัน หมายเกี่ยวกับภาษีอากร กฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรนะครับ ในเรื่องแรกก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ เป็นภาษีที่จัดเก็บจากบุคคลทั่วไปหรือหน่วยงาน ที่ มีหน้าที่ลักษณะพิเศษที่ตามกฎหมายกำหนดนะครับ ใครที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดก็จะต้องจัดเก็บรายสีเป็นรายปี นะครับ ผู้ที่มีรายได้ก็ต้องนำ รายการรายได้ของตัวเองเนี่ยไปแสดง ตามแบบรายแสดงรายการภาษีที่กำหนดภายในเดือนมกราคมถึงมีนาคมของปีถัดไป นะครับ บุคคลที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็คือบุคคลธรรมดา ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล รวมถึงกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะครับ ในเรื่องของการคำนวณ เงิน ภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยก็คือการคำนวณได้จากเงินสุทธิครับ เงินได้สุทธิเท่ากับเงินได้พึงประมาณนะครับ แล้วก็ลบค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าบวกค่าลดหย่อนต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของกฎหมายแรงงานนะครับ กฎหมายแรงงานก็จะเป็นการปฏิบัติระหว่างนายจ้าง กฎหมายแรงงานก็จะเป็นการปฏิบัติตนระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ ให้นายจ้างต้องปฏิบัติต่อลูกจ้างหญิงโดยเท่าเทียม ให้นายจ้างประกาศเวลาทำงานให้ลูกจ้างทราบโดย1วันจะทำงานไม่เกิน8ชั่วโมง นะครับ ให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์อย่างน้อยใน1สัปดาห์ก็ไม่น้อยกว่า1วัน นะครับ ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในเวลาทำงานในวันทำงานเว้นแต่ลูกจ้างยินยอม เว้นแต่สภาพของงานต้องทำติดต่อกันไป นะครับ ให้นายจ้างประกาศกำหนดวันหยุดตามประเพณีให้ลูกจ้างทราบเป็นการล่วงหน้าปีหนึ่งไม่น้อยกว่า12วัน โดยรวมวันแรงงานแห่งชาติ นะครับ ลูกจ้างก็จะทำงานติดต่อกันครบแล้ว1ปีเนี่ยก็มีสิทธิ์หยุดพักผ่อนประจำปีโดยไม่น้อยกว่า6วันทำงานต่อปี มาดูในส่วนของการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ